มาเลย มื้อนี้งานหยังครับ
อ่างานดองงานดอง บุญแอลบุญแอลครับบุญแอล
อ่า
บุญแอลบุญแอลครับบุญแอลบุญแอลครับ
รักคนแก่มันไม่แย่เสมอไปครับในผลงานเพลงมักสาวเฒ่า
กำลังเห็นหยังอยู่ครับตอนนี้
โอ้ยแนวอยากนั่งกินเลยครับพี่น้อง
เหลือใจแขนพระแพงกับมีมาเสียฟองเอายังนุ่มสำนีคนทักอยู่ใส น้องใจ
กำลังเฮ็ดอาหารกำลังเฮ็ดอาหารพี่น้องกำลังเฮ็ดอาหารอยู่
งานแห่งสีมาจากโมงครับ
จะมองบ่
ครับ
บ่ายสามบ่ายสามโมงแรง ซีนหลายซีนหลายอ่ะพี่น้องหลายซีนหลายว่ะ พี่น้องน้ำเมียหลายว่ะ
ว่า แล้วงานเริ่มจากโมงมาเนี่ย ตอนนี้เอามาฟักก่อน
เออเออ
แขกมาจากโมง
ไอพี่น้องสิมากินเออหกโมงแรงเหรอครับ เออกินแรงหกโมงแรงเหรอครับ
โอเคครับ ตอนนี้เป็นเป็นบรรยากาศของชุมชนบ้านเฮานะครับเนาะ
เออเวลาเดี๋ยว กินหกโมงแรงอ่ะ
ติดตาม อี พี หน้าครับ
ครับผม
ครับนี่นะครับสวัสดีครับ
ครับ